สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเจ้าโคมาสุ พี ซี ร้อย ร้อยยี่สิบ พี ซี ร้อยแหละครับผมเนี่ยฮะ อ่าลูกพี่ก็ฝากขายมาในราคาตามสภาพเลยครับผมตามสภาพ สองแสนห้าหมื่น ครับผมต่อรองมาดูรถได้เลยมาลองได้เลยครับผม อ่านี่ครับ ตัวเดิน อ่า ตัวเดินก็ฝั่งนี้ sprocket ก็ ยังมี นี่ครับ เครื่องดีครับผมเครื่องตัวนี้ติดนิ่มเลยครับผมนี่ฮะปั๊มก็เป็นสีแดงมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วไม่ใช่ปั๊มเดิมครับผมเปลี่ยนปั๊มใหม่ นี่ครับ ระบบ ช่วงล่างก็พอใช้ได้ครับผมขายตามสภาพเนาะ นี่ฮะ ขายตามสภาพ ก็เก่าแล้วล่ะ ครับใครสนใจหรือจะเอาไปทำต่อก็ได้เลยครับผมมามามาต่อรองเอาครับผมนี่ครับ อ่าระบบ boom arm นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม นี่ฮะ นี่ครับ ตัวนี้เครื่องหกสูบครับผมหกสูบ นี่ฮะช่วงล่างอ่าฝั่งนี้เป็น ฝั่งขวาเนาะฝั่งขวาเขาก็จะเป็นอ่าข้อโซ่ใหม่ครับผมใหม่หมดเลยครับผมสีเหลืองยังติดอยู่เลยแต่ว่านี้ก็เป็นขี้ขี้ดินเนาะขี้ตมขี้เลน นี่ฮะ ช่วงล่างก็พอใช้ได้ครับผม พอใช้ได้อ่าฝั่งนี้ก็มีมั่งครับผมที่อ่าบูทหมดนะครับตามสภาพเลยครับผมตามสภาพเลย ภายในหัวเก๋งก็ยังพอดูได้ครับผม นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม ช่วงล่างเนาะ ตัวนี้ข้อโซ่ยังยังเก่าอยู่ครับผม อ่าตัวนี้เป็น นี่ครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยครับผมเดี๋ยวให้ดู ข้างหลังมุงกี้ก็ มีหลวมมั่งครับผม อ่าสลักครับผมสลักบูทอะไรก็ยังไม่ได้ลองเนาะเพิ่งจะได้มานี่ครับ อ่าข้างในนะครับก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นะครับยังไม่เปียกมากครับผม ยังไม่เปียกมาก นี่ฮะ เป็นเครื่องหกสูบครับผมหกสูบ อ่านี่ครับ ก็ตามสภาพครับผมติดได้ทำงานได้ ขับได้ใช้งานปกติแต่สภาพเขาก็จะเป็น อ่าเป็นคุณปู่หน่อย สภาพเขาก็จะเก่าหน่อยเนาะ อ่าอันนี้เราก็จะมาขายตามสภาพเลยครับผมขายตามสภาพ ถ้า ขายตามสภาพนี้ราคา สองแสนห้าหมื่น ต่อรองนะครับต่อรองได้อ่าต่อมาครับผมไหวเท่าไหร่ก็มาคุยกัน ถ้าให้เก็บให้หมดทุกอย่างเลยก็ราคาก็จะเพิ่มครับผมราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกอ่าถ้าเก็บให้ใหม่ก็ จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งเก็บใหม่หมดเลยคือบูทปุ้งกุ้งปุ้งกีอ่าปุ้งกีก็ทำใหม่สีก็ทำใหม่ ช่วงล่างก็จะทำใหม่ นี่ครับ สี ภายนอกภายในก็จะทำใหม่เช็คให้ใหม่หมดทุกระบบ แต่ก็จะไม่ใช่ราคา สองแสนห้าหมื่น เนาะราคาก็จะเพิ่มถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไป อ่าทำต่อก็ราคานี้ครับผมตามสภาพเลยเนาะ นี่ครับตามสภาพเลย นี่ครับ เอวก็ มี หลวมบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะครับผม ตักดินตักอะไรในบ้านนอกบ้านนาตักดินใส่หกล้ออะไรก็พอใช้ได้ครับผม นี่ฮะราคาสองแสนห้าเนาะ สภาพนี้เลยครับผมถ้าเก็บให้ก็จะอีกราคาหนึ่งไม่ใช่แบบนี้ เก็บให้ใหม่หมดเลยนี่ครับผมโอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ